มาเฟียและเมียเชลย บทประพันธ์ของช่อชมพู ตอนที่สาม ตอน เจ้านายกับทาส ครึ่งหลัง ราฟาเอลนั่งลงที่เดิม มองจอโน้ตบุ๊กอย่างใช้ความคิด คนของเขาส่งข้อมูลของอังเดรมาให้เขา ตอนนี้เจ้าหมอนั่นกำลังพาตัวเองไปเกี่ยวพันกับคนในตระกูลเดอบิเลียส เจ้าของอาณาจักรเพชรโลก อังเดรกำลังคิดทำอะไรกันแน่ เขาต้องรู้ให้ได้ ชายหนุ่มสั่งการให้คนของเขาติดตามข่าวของอังเดร แล้วรีบส่งรายงานไปให้ริคาโดพี่ชายของเขา พี่ริก คนของเราพบการเคลื่อนไหวของอังเดร เกี่ยวข้องกับคนในตระกูลเดอบิเลียส ราฟาเอลโทรไปคุยกับพี่ชายของเขา ฉันรู้แล้ว ฉันคุยกับทางนั้นแล้ว รอเวลาให้พวกมันลงมือ ก็จะจัดการทีเดียวยกแก๊ง ริคาโดบอกน้องชาย ครับพี่ลิก ผมอยู่ทางนี้ทำอะไรไม่ได้เลย คุณปู่ส่งผมมาติดเกาะตั้งเดือนหนึ่งแน่ เขาแกล้งโอดครวญ ติดเกาะกับสาวสวยยังมาบ่น รีบปั๊มหลานให้คุณปู่ซิสิ งานถนัดของนายไม่ใช่เหรอ คนเป็นพี่อดเหน็บแนมไม่ได้ เมื่อเขาต้องมารับภาระทำงานส่วนของราฟาเอลไปด้วย ก็ผู้หญิงอะไม่ให้ความร่วมมือนะสิ หาเรื่องถ่วงเวลาผมอยู่เนี่ย คนอย่างนายไม่มีปัญญาปราบพยศผู้หญิงหรือไง เสียชื่อคาสโนวาหมด หรือว่าจับฉลากได้ฉายานี้มา พี่ชายแกล้งดูแคลน แล้วทางพี่ลิกล่ะ คืบหน้าถึงไหนแล้วเรื่องอุ้มบุญน่ะ ราฟาเอลขี้คร้านจะเถียง เลยถามถึงเรื่องอุ้มบุญของพี่ชายแทน อยากรู้ว่า ระหว่างเขาที่ปั๊มหลานแบบธรรมชาติ และพี่ชายที่ใช้วิธีทางการแพทย์ ใครมีโอกาสสำเร็จมากกว่ากัน ฉันให้ทนายเอริกดูแลเรื่องนี้อยู่ ตอนนี้กำลังคัดแม่พันธุ์ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร เดือนหน้าก็คงเริ่มกระบวนการ ริคาโดไม่ได้หนักใจเรื่องนี้เท่าไหร่ เขามอบหมายให้ทนายเอริกคนสนิทของเขา ดูแลเรื่องนี้แทนทุกอย่าง ทำไมพี่ริกไม่คัดเลือกเอง ไม่กลัว ลูกออกมาขี้เหร่หรือไง เชื่อสายตาทนายเอริกได้หรือ ราฟาเอลท้วงขึ้น เขามองว่าพี่ชายน่าจะใส่ใจเรื่องนี้สักนิด ริคาโดทำเหมือนการมีทายาทเป็นเรื่องค้าขาย โยนเงินจ้างผู้หญิงสักคนมาอุ้มบุญก็จบแล้ว ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่อยากรู้ว่าแม่ของลูกของฉันเป็นใคร ผู้หญิงที่รับจ้างอุ้มบุญก็แค่ลูกจ้าง ไม่ใช่ผู้หญิงที่ฉันต้องเลือกมาทำเมียนี่ ฉันต้องการแค่ผลลัพธ์คือลูกชายสักคน ส่วนแม่ของเด็กนั่น เป็นเรื่องนอกเหนือความต้องการของฉัน คำตอบของพี่ชาย ทำเอาคนเป็นน้องถึงกับถอนหายใจแรงๆ เขาใจดีว่าริคาโดมีปมในใจ จึงไม่อยากสร้างครอบครัว ตัวเขาเองลึกๆแล้วก็ไม่อยากผูกพันกับผู้หญิงคนไหน แต่เมื่อคนเป็นปู่บังคับให้มีทายาทสืบสกุล ก็จำต้องยอมทำตามความต้องการของท่านให้จบๆไป ภายในเดือนนี้ ถ้าผลไม่ประสบความสำเร็จ ผมก็จะหาเรื่องทะเลถลายสักหน่อย คุณปู่คงไม่ฆ่าผมหรอก ถ้าผมปั๊มหลานให้ท่านไม่สำเร็จ ฉันคิดว่า นายไม่น่าจะพลาดหรอก ผู้หญิงสำหรับนายแล้วก็เหมือนแมว เอาใจสักนิดก็ตกเป็นทาสแล้ว พี่ชายให้กำลังใจก่อนจะวางสายไป เหมือนแมวหรือพี่ลิก ถ้าเป็นนางแมวยั่วสวาทก็คงดี นี่มันเป็นแมวปีศาจชัดๆ ยั่วโมโหเก่งชะมัด ราฟาเอลวางโทรศัพท์ลง พลางบ่นกับตัวเอง ถ้าไลลาเป็นแมวก็คงปราดเปรียวจับตัวยาก ดูเถอะ แค่เขาตั้งท่าไม่ทันจะขย่ำ เจ้าหล่อนก็เผ่นหนีไปไกลเสียแล้ว เขาต้องใช้วิธีไหน ถึงจะจัดการกับเธอได้ คิดแล้วราฟาเอลก็เกิดความมุ่งมั่นขึ้นมา เขาไม่ยอมให้เจ้าหล่อนมาลบประวัติคาสโนวาของเขาเด็ดขาด แผนการบางอย่างผุดขึ้นในหัว ริมฝีปากกระตุกยิ้มไร้กาจเมื่อนึกถึงความสำเร็จที่รออยู่ ไลลา อุ้มเจ้านี่นิวเหมียวน้อยของเธอออกมาเดินเล่นนอกบ้าน หญิงสาวเดินไปตามชายหาดจนสุดขอบทาง จึงเดินย้อนกลับมานั่งเล่นบริเวณท่าเรือ มองเรือของราฟาเอลที่จอดอยู่แล้ว เกิดความคิดอยากขึ้นไปสำรวจเรือลำนี้สักรอบ ไลลาปล่อยนินิวให้เดินตามขึ้นเรือ ลองเดินดูทั่วเรือและชั้นดาดฟ้าจนพอใจ ก็กลับลงมาสำรวจเคบินเรือ ที่ที่เขาเคยจับเธอมาขังเอาไว้ ภายในมีเตียงนอนโซฟายาวให้พักผ่อน มีตู้เย็นเล็กๆสำหรับแช่เครื่องดื่มเย็นๆ เปิดดูก็พบว่า ภายในมีเครื่องดื่มประเภทน้ำผลไม้กระป๋อง เบียร์และพุดดิ้งนมสด กินของหวานด้วยเหรอ ไลลา หยิบพุดดิ้งรสนมมาดู ก่อนจะวางลงที่เดิม เธอไม่ชอบของกินที่เป็นของหวานเท่าไหร่ ด้วยอาชีพนางแบบทำให้ต้องรักษารูปร่าง ขนมหวานจึงเป็นศัตรูกับอาชีพของเธอ วันหนึ่ง ต้องเข้ายิมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่เคยขาด รูปร่างสวยๆของนางแบบ ก็ไม่ต่างจากไม้แขวนเสื้อ ชุดจะดูดีได้ ต้องอาศัยไม้แขวนเสื้อที่สวยงาม ยามนี้เธอหมดโอกาส จะหวนกลับไปทำงานที่ตัวเองรัก อีกอย่างน้อยก็หนึ่งปี ภายในหนึ่งปีนี้ เธอต้องมีทายาทให้ราฟาเอล ซึ่งไลลาไม่รู้ว่าจะถ่วงเวลาได้อีกนานแค่ไหน นี่นิว อยู่ที่ไหนลูก ไลลา ร้องหาแมวน้อยของเธอ เมื่อเห็นว่ามันไม่ได้ตามเข้ามาในเคบินด้วย เจ้าเหมียวคงกลัวที่นี่ หญิงสาวปัดความคิดฟุ้งซ่านของตัวเองออกจากหัว เดินตามหาเจ้านี่นิวไปทั่วเรือ ก่อนจะพบว่ามันนอนผึ่งพุงเล่นอยู่บนดาดฟ้าของเรือ อยู่นี่เอง แม่ตามหาตั้งนาน ไลลานั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆ ยื่นมือไปลูบศีรษะเจ้าเหมียวจอมซนอย่างเอ็นดู มองกางเกงแมวที่มันสวม แล้วก็ถอนหายใจแรงๆ นี่นิวคงรำคาญมาก แต่เธอไม่กล้าปล่อยให้นี่นิวเสี่ยงภัยจากแมวบ้าของราฟาเอลเด็ดขาด หญิงสาวอุ้มเจ้าเหมียวของเธอเดินลงมายังด้านล่าง มองไปยังบ้านพัก แล้วถอนหายใจอีกครั้ง เธอไม่อยากกลับไปเจอหน้าราฟาเอล จึงเลือกพานินิวเข้าไปหลบในเคบินเรือ หยิบนิตยสารที่มีมาอ่านเล่นฆ่าเวลา ก่อนจะเผลอหลับไปในเวลาต่อมา ไลลารู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกครั้ง รอบกายก็มืดมิดเสียแล้ว มองนาฬิกาพบว่าเป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว จึงอุ้มนินิวเดินกลับบ้านพัก พอมาถึง ก็พบว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ที่ห้องนั่งเล่นแล้ว จึงวางเจ้าเหมียวลงไป แล้วเดินไปในครัว ตอนนี้เธอรู้สึกหิว และคิดว่าราฟาเอลคงหิวเหมือนกัน นินิว เดินตามมา ร้องเหมียวเหมียวบอกให้รู้ว่ามันก็หิว ไลลาจึงหยิบอาหารมาใส่ชามให้มัน ก่อนจะเตรียมอาหารค่ำ เมื่อทำเสร็จก็เดินขึ้นไปชั้นบน ไปเคาะประตูเรียกเจ้าของบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูทำให้คนที่อยู่ในห้องเปิดประตูออกมา ใบหน้ารกเรื้อด้วยหนวดเคราแต้มรอยยิ้มกว้างขวาง เมื่อเห็นว่าใครมาเคาะเรียก ฉันรอเธอมาทั้งวัน หายไปไหนมา เขาเอ่ยถามเสียงนุ่ม แววตาจ้องมองมาดูอ่อนโยนกว่าปกติ ทำเอาคนโดนจ้องหัวใจกระตุกวูบ รู้สึกแปลกๆ ฉันไปเดินเล่นมา คุณหิวหรือเปล่า ฉันเพิ่งทำอาหารเสร็จ ไลลาพยายามไม่สนใจสายตาของเขา หิวสิ หิ้วท้องรอคนมาทำอาหารให้ตั้งนาน นึกว่าต้องกินอาหารกระป๋องเสียแล้ว ราฟาเอลขยับออกมาจากห้อง ไลลาถอยห่างอย่างระแวง และเดินนำเขาลงบันไดมา ยังไม่ทันถึงชั้นล่าง ชายหนุ่มกลับจับข้อมือของเธอดึงเข้ามาหา ไลลาตกใจ ผลักเขาสุดแรง คนตัวโตเซถลาก่อนจะกลิ้งตกลงมาจากบันได ท่ามกลางความตกตะลึงของคนที่ผลัก ตุบ เสียงร่างหนา กระแทกพื้นดังขึ้น เรียกสติของไลลาให้กลับมา หญิงสาวรีบวิ่งลงมาดู ราฟาเอลที่ตอนนี้นอนฟุบอยู่บนพื้น คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ว้าย หัวของคุณแตก ไลลานั่งลงข้างร่างใหญ่ จับศีรษะของเขาช้อนขึ้นมา และพบว่ามีเลือดไหลออกมาเปื้อนมือของเธอ แม้จะไม่ได้ไหลมาก แต่ก็รู้ว่าคงเจ็บไม่เบา เขาหลับตานิ่งไม่ยอมขยับตัว นั่นทำให้หญิงสาวร้อนใจ รีบไปหาหมอนมารองศีรษะของเขาเอาไว้ แล้วหาอุปกรณ์ทำแผล มาจัดการกับแผลบนศีรษะของเขา เลือดไหลไม่เยอะ แต่หัวบวมปูดเลย ราฟาเอลตัดผมทรงสกินเฮด จึงง่ายต่อการเห็นบาดแผล ไลลานำสำลีมาชุบน้ำยาล้างแผล เช็ดทำความสะอาดเลือดให้ แล้วเอายาใส่อีกแผลอีกรอบ ปิดทับด้วยผ้าพันแผลที่พับเป็นสี่เหลี่ยม ติดสกอตเทปเอาไว้ นี่คุณจะนอนนิ่งแบบนี้ไม่ได้นะ ตื่นขึ้นมาสิ อย่าทำแบบนี้นะ ฉันใจไม่ดี ไลลาพยายามเขย่าตัว ร้องเรียกคนสิ้นสติให้ตื่นขึ้น แต่เขายังคงนอนนิ่งไม่ยอมฟื้นสักที หากเขาไม่หายใจอยู่ เธอคงคิดว่าเขาตายไปแล้ว หญิงสาวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เมื่อเขาตัวโตและตัวหนักมาก เธอคงไม่มีปัญญาแบกเขาขึ้นชั้นบนไหว จำต้องปล่อยให้เขานอนบนพื้นไปก่อน เวลาผ่านไปร่วมชั่วโมง คนตัวโตก็เริ่มขยับตัว ดวงตาลืมขึ้นมาช้าๆ ก่อนจะนิ้วหน้า เอามือแตะตรงบาดแผลของตัวเอง โอ๊ย เจ็บ เขาร้องครางออกมา คุณตกบันได หัวแตกน่ะ ดีที่แข้งขาไม่หัก ไลลาบอกเขา มองคนเจ็บที่ลุกขึ้นนั่งด้วยแววตาโล่งใจ เขาฟื้นขึ้นมาแล้ว คงไม่เป็นอะไรมาก เธอ เธอเป็นใคร แล้วฉันอยู่ที่ไหน คนเจ็บมองไปรอบๆกาย ทำหน้านิ่วคิ้วขมวด แล้วหันมาถามหญิงสาว ที่เนี่ย ก็บ้านพักบนเกาะยังไงล่ะคะ ฉันไลลา คุณจำไม่ได้เหรอคะ ไลลามองหน้าคนเจ็บ พลางตอบคำถามของเขา อีกฝ่ายส่ายหน้าไปมา แววตาอ่อนแสงลงไม่ดูเข้มเหมือนปกติ เขามองหน้าเธอแล้วก็ขมวดคิ้ว ฉันจำไม่ได้ จำอะไรไม่ได้เลย สมองของฉัน ทำไมมันว่างเปล่า เขาบอกเสียงแผ่ว จำไม่ได้ นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณความจำเสื่อม บ้าไปแล้ว แค่ตกบันไดหัวแตก ทำไมสมองเสื่อมได้ ไลลาส่ายหน้าไม่เชื่อ มองหารอยพิรุธจากอีกฝ่าย แต่ท่าทางของราฟาเอลนั้น เหมือนคนกำลังสับสน เขานิ่วหน้าตลอดเวลา ทำท่า คล้ายกับคนกำลังคิดหนัก มือยกมากุมขมับ ถอนหายใจแรงๆ สลับกับมองไปรอบๆกาย แล้วหันมาจ้องหน้าเธอ ราวกับคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ฉันชื่ออะไร เป็นใคร แล้วมาอยู่ที่นี่กับเธอได้ยังไง เขาถาม คุณชื่อ ราฟาเอล มาซิอาโน คุณเป็น ไลลาบอกชื่อของเขาให้รับรู้ กำลังจะบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาและเธอ แต่ฉุกใจคิดขึ้นมาได้ว่า เธอน่าจะฉวยโอกาสนี้ หลอกให้เขาปล่อยเธอไป หรือหาเรื่องใช้ประโยชน์จากการเป็นคนความจำเสื่อมนี้ได้อย่างไร ฉันเป็นใคร เราเกี่ยวข้องกันยังไง คนเจ็บถามขึ้นอย่างใจร้อน คุณเป็น อ่า เป็นสามีของฉัน เรามาฮันนีมูนที่นี่ พรุ่งนี้เราจะกลับบ้านแล้ว ไลลาจำต้องมอบตำแหน่งสามีกำมะลอให้เขา เธอคิดว่าหากบอกว่าเป็นพี่น้องกันเขาคงไม่เชื่อ จะบอกว่าเป็นคนรักของเขา เขาก็คงไม่ยอมทำตามที่เธอต้องการ บอกว่าเป็นสามีภรรยา มันดูจะเข้าท่ากว่าอย่างอื่น หากเขาเชื่อว่าเธอเป็นภรรยาของเขา จะบอกให้เขาทำอะไร เขาก็คงทำตามได้โดยง่าย สามี ฉันเป็นสามีของเธอ ไม่จริงหรอกมั้ง ทำไมฉันรู้สึกว่าเราห่างเหินกันเกินไป แล้วเราแต่งงานกันเมื่อไหร่ ทำไมฉันจำไม่ได้ เขาท้วงขึ้น เราเพิ่งแต่งงานกัน แล้วก็มาฮันนีมูนที่นี่ พรุ่งนี้ก็ครบกำหนดกลับบ้านแล้ว อย่าคิดมากเลยค่ะ ลุกมานั่งเถอะ เดี๋ยวฉันจะยกอาหารมาให้ กินเสร็จแล้วจะได้กินยา ไลลา ช่วยพยุงเขาให้มานั่งที่โซฟา แล้วเดินไปยกอาหารมาวางให้พร้อมกับยาแก้ปวด กินสิคะ คุณชอบอาหารที่ฉันทำที่สุดนี่คะ ไลลาบอก ฉันจะกิน ระหว่างนี้เธอช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อย ว่าเรารู้จักกันได้ยังไง แล้วรักกันยังไง คนพูดตักอาหารเข้าปาก มองหน้าหญิงสาวอย่างกังขา นั่นทำให้ไลลาต้องแต่งเรื่องโกหกของเขาต่อ คุณกับฉัน เราเจอกันที่มิลาน ฉันเป็นนางแบบ ส่วนคุณไปเที่ยว แล้วเราก็ปิ๊งกัน จากนั้นเราก็แต่งงานกัน แล้วมาฮันนีมูนที่นี่ เมื่อกี้คุณพลาดตกบันได เลยทำให้หัวแตก ความจำเสื่อมขึ้นมา ฉันรู้สึกเหมือนว่า ลืมอะไรบางอย่างไป เขายังไม่หายสงสัย ทำท่าครุ่นคิดอีก อ้อ คุณคงลืมเจ้าแมวอ้วนของคุณ นั่นไง มันเดินลงมาแล้ว ไลลาหันไปเห็นเจ้าสุดโต่ง เดินลงมาจากชั้นบน ก็รีบเข้าไปอุ้มมันมาวางใกล้ๆเจ้าของ เจ้าเหมียวส้มตัวอ้วน ทิ้งตัวลงซบตักลาฟาเอลทันที มันร้องเสียงดังซุกหน้าถูไถไปมากับท่อนแขนของเจ้านายอย่างอ่อนอ้อน มันชื่ออะไร ฉันจำไม่ได้ ราฟาเอลลูบศีรษะกลมๆของเจ้าเหมียวไปมา สีหน้าดูคลายความเคร่งเครียดลง มันชื่อสุดโต่งค่ะ คุณเรียกมันแบบนั้น ไลลาบอกชื่อของเจ้าเหมียวอ้วน ให้เจ้านายของมันรับรู้ นึกถึงตัวเองกับนินิว หากเธอความจำเสื่อม เจ้าเหมียวสุดที่รัก จะเป็นยังไง สุดโต่ง ราฟาเอลเรียกชื่อแมวของเขา เจ้าเหมียวขานรับ ทำเอาเจ้าของยิ้มกว้างขึ้น มันชื่อสุดโต่งจริงๆ สุดโต่งลูกพ่อ ราฟาเอล กอดเจ้าเหมียวส้มของเขาเอาไว้แน่นด้วยท่าทางรักใคร่ ไลลา มองสองพ่อลูกคุยกันมุ้งมิ้งแล้วก็รู้สึกว่า อีกฝ่ายมีมุมน่ารักอยู่เหมือนกัน ฉันกินข้าวกินยาแล้วอยากนอนพัก ราฟาเอลบอก ไปสิคะ คุณเดินไหวไหม ไลลาเอ่ยถามอย่างห่วงใย เมื่อครู่เขาตกบันไดจนหัวแตก ไม่รู้จะเดินขึ้นชั้นบนไหวไหม ไหวสิ ฉันไม่ได้ขาหักสักหน่อย ชายหนุ่ม ลุกขึ้นจากเก้าอี้ พอออกเดินก็เซทำท่าจะล้ม จนไลลาต้องเข้ามาช่วยพยุงเอาไว้ มาค่ะ ฉันจะพยุงคุณพาขึ้นไปข้างบนนะคะ อืม เอาแขนพาดไหล่แบบเนี้ย น่าจะสะดวกกว่านะ ราฟาเอลยกแขนพาดไหล่หญิงสาวเอาไว้ ไลลาจำต้องพาเขาเดินขึ้นไปในท่านั้น จนมาถึงห้องของเขาก็เปิดประตู พาเข้าไปด้านใน ส่งเขาจนถึงเตียงนอน ก่อนจะหมุนตัวทำท่าจะเดินออกมา แต่เจ้าของห้องกลับดึงแขนเธอเอาไว้ รั้งให้ล้มลงมาบนที่นอนด้วยกัน เขาพลิกร่างหนากายเกยร่างของเธอเอาไว้ เอ๊ะ คุณจะทำอะไร อย่านะ ไลลายันอกของเขาเอาไว้ ร้องห้ามเสียงหลง อีกฝ่ายนิ้วหน้าทำท่าไม่เข้าใจ ก็เราเป็นผัวเมียกัน ฉันกอดเธอไม่ได้เหรอ เขาท้วงขึ้น ก่อนจะพลิกกายนอนหงายปล่อยเธอเป็นอิสระ แล้วยังบ่นต่ออีกว่า ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะ เราเป็นผัวเมียกันจริงๆหรือเปล่า ทำไมเธอ ทำท่าเหมือนกลัวฉัน หรือว่าเธอกำลังหลอกฉันอยู่ ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้หลอกคุณนะ เราเป็นผัวเมียกันจริงๆ ไลลารีบปฏิเสธ กลัวว่าเขาจะจับได้ แล้วทำไมเธอทำเหมือนไม่ต้องการให้ฉันกอดเธอ เขาพลิกตัวนอนตะแคง ชะโงกหน้ามองเธอด้วยแววตาสงสัย ไลลาจำต้องยกแขนกอดเขาเอาไว้ ฉันกอดคุณแล้ว พอใจหรือยัง ไม่พอใจ เธอต้องพิสูจน์ด้วยว่าเราเป็นผัวเมียกันจริงๆ เขายังไม่พอใจ พิสูจน์ ต้องพิสูจน์ยังไงคะ ก็ ก็ทำแบบนี้ไง ราฟาเอลพลิกตัวมาค่อมร่างงามของหญิงสาวเอาไว้ ก่อนจะก้มลงมาจูบเธออย่างดูดดื่ม โดยไม่ทันตั้งตัว ไลลาไม่กล้าขัดขืนได้แต่ปล่อยให้เขาจูบเธอจนพอใจ อืม เราเป็นผัวเมียกันจริงๆฉันเชื่อแล้ว ราฟาเอลเงยหน้าขึ้น บอกเธอด้วยน้ำเสียงแผ่วพร่า ดวงตาของเขาพราวระยับทีเดียว วันนี้คุณบาดเจ็บ รีบนอนพักนะคะ จะได้หายไวๆ ไลลาได้โอกาสผลัดเขาให้นอนหงาย แต่ชายหนุ่มกลับดึงตัวเธอเอาไว้ กอดเอาไว้แน่น แตะริมฝีปากบนหน้าผากของเธอ กระซิบเว้าวอนอ่อนหวานว่า คืนนี้ ขอนอนกอดเธอได้ไหม ฉันอยากให้เธออยู่ใกล้ๆนะเมียจ๋า ก็ได้ รีบนอนเถอะค่ะดึกแล้วนะ ไลลาจำต้องยอมให้เขากอดเธอเอาไว้ คิดว่า หากเขานอนหลับไป เธอก็จะหาโอกาส กลับ คนตัวโตไม่ได้นอนนิ่งเอามือลูบไหล่เธอไปมาคล้ายจะกล่อมให้เธอหลับไปด้วย ริมฝีปากก็แตะไปทั่วหน้า จมูกดอมดมแก้มนุ่มของเธอไปมา จนไลลาต้องซุกกับหน้าอกของเขา ไม่ให้ถูกฉวยโอกาสมากกว่านี้ อกอุ่นๆให้ความรู้สึกประหลาด เสียงหัวใจของเขาดังอยู่ใกล้หู คล้ายกล่อมให้เธอง่วงงุน ไม่กี่นาทีต่อมา ไลลาก็เผลอหลับไปในอ้อมกอดแสนอบอุ่นนั้น หลับฝันดีนะ เมียจ๋า ราฟาเอลกระซิบเสียงนุ่มขณะก้มลงมาจุมพิตริมฝีปากอิ่มของหญิงสาวอีกครั้ง ก่อนจะกระชับอ้อมแขน แล้วหลับตาลงไปพร้อมๆกับเธอ
เปิดจอง นิยายเรื่อง มาเฟียและเมียเชลย ในราคาเล่มละ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่งฟรี พิเศษ สั่งจองพร้อมเรื่องมาเฟียและเมียอุ้มบุญ ในราคาเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เปิดจองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี รวิยดาบุ๊ก